เปิดโฉมหน้าแม่สื่อตัวจริงหมากคิมที่แท้คือนางเอกตัวแม่ของวงการ เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นในงานแต่งงานคู่รักพระเอกนางเอกหมากปริญสุภารัตน์และ คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสณห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ โดยในงานแต่งหมากคิมมีเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงแห่มาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คูกิมิยะ ยาย่าอุรัสยา มิ้นท์ชาลิดา มากกี้ราศี เนยโชติกา เจมส์จิรายุ และในงานคิมเบอร์ลี่ประกาศผู้ที่เป็นแม่สื่อหมากคิมให้ได้รักกันจนได้แต่งงาน ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนางเอกตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างแอนทองประสมนั่นเอง โดยคิมเบอร์ลี่ได้กล่าวบนเวทีว่าขอบคุณพี่แอนที่ทำให้เราสองคนได้มาเล่นละครด้วยกัน เรื่องปัญญาชนก้นครัวและทำให้เราทั้งสองได้รักกันจนมาถึงวันนี้